จากวันนั้นแค่เพียงได้มองรอยยิ้มเธอ คนคนนี้โชคดีเพียงใดและรู้ว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน อยากมีทุกๆวันไปกับเธอ
หลินจะลาออกจริงๆเหรอ
แม่ต้องอยู่ดูแลพ่อเราต้องกลับไปช่วยธุรกิจที่บ้าน
มัน ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆหรอ
คือเราเป็นลูกคนเดียวอะตอนนี้ที่บ้านกำลังต้องการเรา
เอาแล้วอนาคตของหลินน่ะ หลินจะเลิกเป็นหมอจริงๆเหรอ
เราอยากเป็นหมอรักษาเด็กๆที่ต่างจังหวัดจริงๆนะ ที่นั่นน่ะยังต้องการหมอเฉพาะทางอีกเยอะเลย เราวาดฝันเอาไว้เยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็เป็นเราที่มีแต่อุดมการณ์ แต่ว่าทำจริงไม่ได้สักอย่าง เราคิดมาตลอดอะว่าพ่อแข็งแรง ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรปุ๊บปั๊บแบบนี้ เธอว่าเราจะดูแลบริษัทได้ดีเหมือนพ่อไหมอะ เราจะทำได้จริงๆหรอ
เรารู้จักเธอดี ถ้าเธอคิดจะทำอะไรอ่ะ เธอทำได้ทุกอย่างแหละ
เป็นผู้ใหญ่นี่มัน ไม่ง่ายเลยเนาะ สัญญาได้ไหม ว่าถ้าได้เป็นอาจารย์แล้วอ่ะ จะเป็นอาจารย์ที่เก่ง ผลิตหมอดีๆให้คนไทย ทำความฝันแทนเราด้วยนะ
เธอก็เหมือนกันนะ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรอ่ะ เราพร้อม support เธอเสมอ อย่าลืมว่ายังไงเราก็ทีมเดียวกันนะ
เหตุผลในการเป็นแพทย์ของแต่ละคนก็ต่างกันนะครับ บางคนคิดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง บางคนก็คิดว่าอยากเท่แบบหมอในซีรีส์ อ๋อถ้าไปถามเด็กๆแล้วก็ต้องมีคำตอบยอดฮิตแบบอยากรักษาคุณพ่อคุณแม่ครับ แต่ก่อน ผมคิดว่าผมอยากจะทำให้ได้ดีที่สุด ผมอยากจะทุ่มเทให้ได้มากที่สุดเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำเอาไว้ เหมือนตอนที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ แต่มันก็เหนื่อยแหละครับ มันเหมือนกับแบกทุกๆอย่างเอาไว้ แต่ผมลืมไปครับว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ในการที่จะขับเคลื่อนหรือพัฒนาอะไร ต้องอาศัยทุกๆคนช่วยกัน
รู้สึกวิววิวเนาะ พอหลินออกไปอะ ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับ วันที่เป็น intern วันแรกเลยอะ
มันไม่เหมือนเดิมหรอก เพราะที่นี่มีพวกเราอยู่
วันหยุดนี้อยากกลับบ้านไปเจอพ่อแม่เลยอะ ใครมันจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆอะ จะเกิดอะไรปุบปับขึ้นมาในชีวิตบ้างอะ เออแล้วแม่เป็นไงบ้างอะ
เราปรึกษากับอาจารย์แล้ว ก็น่าจะให้แม่พบแพทย์ออนไลน์เอาอะ แม่จะได้ไม่ต้องมาที่นี่ด้วย
ศิริราชคอนเน็กอะนะ
อืม
สมัยนี้ไม่ต้องเจอตัวก็มารักษาได้สะดวกขึ้นเยอะเลยเนาะ แถมยังมีส่งยาทางไปรษณีย์ไปถึงบ้านอีกด้วย
พูดเป็นคนแก่เลยเป็นคนสมัยก่อนหรือไงเราอะ
จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม แก้ได้แล้วเหรอ
ปัญหาบางอย่างอะถ้าเราจดจ่อกับมันมากเกินไป เราก็จะมองไม่เห็นมันในมุมที่ใหญ่กว่า และบางทีมันก็ไม่สามารถแก้ได้ด้วยตัวคนเดียวด้วย
เหมือนการรักษาแหละ ที่ต้องใช้ทั้งทีมแพทย์ ส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นหมอศัลย์แล้วมีออยเป็นอเนส เราก็คงอุ่นใจ
มีอะไรหรือเปล่า
คือเราต้องไปแล้วอะ
รักที่เธอทำให้กัน นั้นฉัน นั้นจำมันได้ดี ชัดเจนในจิตใจ ของฉัน ไม่เคยจางหาย
ชอบเขาทำไมไม่บอกเขาล่ะ จะทำอะไรก็รีบทำแล้วกันเพราะชีวิตอ่ะมันจะเล่นตลกกับเรา
อยากอยู่กับเธอทุกวันให้นานเท่านานอย่าไกลห่างกัน ให้ฉันได้ยืนใกล้เธอ จับมือของฉัน แล้วเดินข้างๆกันให้นานนานความรักมีเพื่อเธอตลอดไป
มีอะไรเปล่า
คือจริงๆเราคิดไม่ต่างจากออยเลยอะ แต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใคร เราไม่เหมือนพระเอกในซีรีส์ที่ออยชอบดู เรามีครอบครัวที่ต้องดูแล เรากลัวว่าเราจะดูแลออยไม่ได้
ความคิดชายเป็นใหญ่เหรอ ทำไมต้องดูแลเราด้วยอ่ะ เราดูแลกันไม่ได้เหรอ เติบโต เรียนรู้ แล้วก็ ใช้ชีวิตไปพร้อมๆกัน
ในเมื่อชีวิตของหมอไม่มีวันต้องหยุดเรียนรู้ งั้นเราเรียนรู้ไปด้วยกันจนแก่เลยได้ไหม
แต่งค่ะ
อะไรเนี่ย เป็นบ้าไปแล้ว
ตั้งนาน
ก็พูดโอ๊ยก็พูดแล้วไงโอ้ รุนแรงยังอะ
ไม่ทันอ่ะนานไป
เอานะเอานะ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหนม
ต่อไปนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร หรือไปในเส้นทางไหน ผมเชื่อว่าความเป็นศิริราชจะฝังอยู่ในตัวพวกเราทุกคน
TIGUKUB
ผมเชื่อว่าทุกคนจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และยึดมั่นตัดสินใจจากความถูกต้องเป็นหลัก
เอ้ยวันก่อนเห็นอาจารย์ผ่าตัดด้วยเครื่องดาวินชีมาเห็นแล้วอยากทำได้บ้างเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอทำไงอ่ะตอนเป็นนักศึกษาเขาได้เห็นแค่ไกลๆเอง
ใช่ใช่เท่มากเลยเล้งอาจารย์ทำได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะทำอะไรอ่ะ
ก็ จะอธิบายยังไงดีอ่ะ
จริงๆมันก็เล่ายากนะเล้ง
มันยากตรงไหนอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเห็นว่าในซีรีส์เกาหลีมันเท่แล้วอ่ะของจริงมันเท่มากกว่านั้นอีก
แล้วมันเท่ยังไงอ่ะเล่าดิรายละเอียดนะรายละเอียดอ่ะ
อืมคือเล้งก็ไม่ได้อยู่บอร์ดเดียวกับเราด้วยดิก็ จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพอ่ะเสียดายเล้งไม่ได้อยู่ด้วยกัน
โอ้ยเล้งหมอตัวเองก็มีอะไรน่าสนใจตั้งเยอะแยะอย่าไปตามเกมสองคนนี้สิ
นี่แกล้งเหรอ โอ้ยแกล้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเนี่ยไม่เบื่อกันบ้างเหรอ
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ อืม ขี้แกล้ง
เออใช่บริษัทเราอ่ะจะทำโครงการไปรักษาเด็กที่ต่างจังหวัดจะชวนทุกคนไป
จริงเหรอไปด้วยไปด้วย
ถ้าเอาไปงั้นเราก็ไป
พอไร้บังคับยังไงเราต้องไปอยู่แล้ว
เขาอะก็จะไปด้วยแค่พูดตามไม่ทันเฉย
ขอบคุณทุกคนมาก
ๆงั้นไปต่างจังหวัดคราวเนี้ย หาที่เที่ยวกันอีกไหม
โอ้โหแหมครั้งนี้ชวนเองเลยนะจ๊ะครั้งที่แล้วเนี่ยกว่าจะลากไปได้
อ่ะแน่นอนคนเราอ่ะต้องรู้จัก work life balance ต้องรู้จักพักผ่อนบ้างเข้าใจไหม
โอเคโอเค
เออคือเรามีเรื่องอยากจะบอกอะ เราว่าเราจะขอทุนไปเรียนต่อต่างประเทศอะ
อืมไปให้สุดเลยซัน ซันทำได้อยู่แล้ว
ชีวิตพวกเราก็แปลกเนาะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแยกกัน พอกลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยวก็แยกกันอีกละ
ไม่แปลกหรอก เราก็แค่แยกกันไปเติบโตเพื่อกลับมาเจอกันแค่นั้นเอง ไปให้สุดแบบที่ออยบอกนั่นแหละเราพร้อมจะ support เธอเสมอ อย่าลืมสิว่าเราทีมเดียวกัน
จะวางก็วางอย่าลีลาได้ปะ
นี่ไม่เขินบ้างเหรอถามจริง
ไม่
ผู้หญิงอะไรวะเนี่ย
ได้ยินนะ
โอ้ยเล้ง
ไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาง้อโอ้โหพวกคนมีคู่
พวกเราก็มีโจทย์ชีวิตที่ต่างกันนะ แต่สุดท้ายอ่ะก็แค่ทำหน้าที่ตามโจทย์นั้นให้ดีที่สุด
จากวันนั้นแค่เพียงได้มองรอยยิ้มเธอ คนคนนี้โชคดีเพียงใดและรู้ว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน อยากมีทุกๆวันไปกับเธอ จากวันนั้นแค่เพียงได้มองรอยยิ้มเธอ คนคนนี้โชคดีเพียงใดและรู้ว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน อยากมีทุกๆวันไปกับเธอ
เปลี่ยนเดิมให้มันพิเศษขึ้นทุกวันและต่อจากนี้ไม่กลัวอะไรเพราะเราได้เดินไปด้วยกัน